สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้ก็ ตรงกับวันพุธที่หกเดือนมีนาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเราเจอกันเช่นเคยในช่วงสายๆแบบนี้นะครับ วันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่จะเอามาฝากกันเหมือนเดิมนะครับในช่วงแรกของรายการเนี่ยก็ จะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจเดี๋ยวว่ากันด้วยเรื่องราวของการพัฒนา ESG Rating เพื่อนำไปสู่ ESG Premium เรียกว่าเป็นการยกระดับขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับเป็นมาตรวัดความยั่งยืนในกิจการด้วยนะครับที่มาที่ไปตรงนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณพิพัฒน์ ยอดพฤติการประธานสถาบันไทยพัฒน์นะครับในช่วงเจาะเศรษฐกิจครับ ส่วนอีกช่วงนึงจะเป็นช่วงรู้กินรู้ใช้นะครับวันนี้เรื่องของ Biotech โชว์คลังจุลินทรีย์ชั้นนำระดับอาเซียนเพื่อตอบโจทย์งานวิจัยแล้วก็อุตสาหกรรมนะครับที่มาที่ไปตรงนี้จะเป็นอย่างไรพูดคุยกับคุณชาญวิทย์สุริยะฉัตรกุลหัวหน้าทีมวิจัยความหลากหลาย และการใช้ประโยชน์จุลินทรีย์ศูนย์ชีววัสดุประเทศไทยหรือว่า ที บี อาร์ ซี Biotech นะครับในช่วงรู้กินรู้ใช้ครับ ธนาคารออมสินนะครับขอเชิญชวน ใช้บริการผลิตภัณฑ์ทางการเงินซึ่งเป็นสินเชื่อเคหะนะครับที่สามารถนำสินเชื่อดังกล่าวไปใช้ในการซื้อบ้านก็ได้การซ่อมเสริมการซ่อมแซมต่อเติมก็ได้หรือว่าจะ รีไฟแนนซ์ก็ได้เช่นกันนะครับซึ่งธนาคารมีโปรโมชั่นพิเศษ ช่วงหกเดือนแรกเนี่ย การชำระคืนนะครับเงินต้นหนึ่งล้านบาทชำระคืนเพียงเดือนละ สามพัน บาทเท่านั้นแล้วก็ยังได้รับดอกเบี้ย อยู่ในอัตราร้อยละ หนึ่งจุดเก้าเก้าศูนย์ ต่อปีนะครับรวมทั้งธนาคารยังจะ สนับสนุนค่าประเมินราคาหลักทรัพย์เฉพาะลูกค้าที่มีวงเงินสินเชื่อตั้งแต่หนึ่งล้านบาทขึ้นไปนะครับโดยจะ สนับสนุนตามที่จ่ายจริงแต่ไม่เกินรายละ ห้าพัน บาทนะครับนอกจากนี้ครับสินเชื่อดังกล่าวยังมีระยะเวลาในการชำระคืนนาน สี่สิบ ปีด้วยกันนะครับสนใจก็สมัครได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับหมดเขตวันที่ สนใจก็สามารถยื่นขอสินเชื่อได้นะครับที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหมดเขตวันที่ สิบห้า เดือนเมษายนนี้หรือถ้าต้องการดูรายละเอียด ก็สามารถเข้าไปดูได้เพิ่มเติมนะครับทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ จี เอส บี Contact Center ก็ได้เช่นกันนะครับหมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับ รู้ก่อนกู้กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบแก้วน้ำชุดโซเชียลแบงก์จากธนาคารออมสินจำนวนหนึ่งรางวัลนะครับเป็น ของที่ระลึกสำหรับท่านผู้ฟังที่สนใจอยากจะร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับก็สามารถที่จะ ตอบคำถามและส่งคำตอบของท่านกลับมาทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้นะครับพิมพ์ชื่อรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านแล้วก็ส่งคำตอบใน Inbox ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการก็จะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการยังจะมีของที่ระลึกนะครับเป็นของขวัญพิเศษมอบให้กับผู้ที่รับชมรายการผ่านทาง Facebook แล้วก็มีการกดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนด้วยนะครับนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านได้อีกหนึ่งช่องทางเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษซึ่งจะมีให้เลือกสองประเภทด้วยกันคือพิเศษเก้าเดือนแล้วก็พิเศษสี่เดือนโดยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเก้าเดือนนั้นธนาคารจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ หนึ่งจุดหกหนึ่ง ต่อปีนะครับส่วนเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสี่เดือนธนาคารจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ หนึ่งจุดสามหก ต่อปีนะครับส่วนการเปิดบัญชีนะต้องเปิดขั้นต่ำจำนวน หนึ่งหมื่น บาทนะครับหมดเขตรับฝากวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนี้นะครับทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษซึ่งมีอยู่สองประเภทด้วยกันนะครับคือประเภทเก้าเดือนแล้วก็ประเภทสี่เดือน โดยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเก้าเดือนธนาคารจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ หนึ่งจุดหกหนึ่ง ต่อปีนะครับส่วนเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสี่เดือนธนาคารจะให้ดอกเบี้ย ในอัตราร้อยละ หนึ่งจุดสามหก ต่อปีนะครับการเปิดบัญชีก็เปิดขั้นต่ำจำนวน หนึ่งหมื่น บาทนะครับหมดเขตรับฝากวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนี้นี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถาม ถามคุณผู้ฟังว่าเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ ซึ่งมีอยู่สองประเภทนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินนั้นคือประเภทเก้าเดือนแล้วก็ประเภทสี่เดือน ถ้าเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเก้าเดือนเนี่ยธนาคารจะให้ดอกเบี้ย ในอัตราร้อยละ หนึ่งจุดหกหนึ่ง ต่อปีนะครับส่วนเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสี่เดือนจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ หนึ่งจุดสามหก ต่อปีคำถามคือว่าการเปิดบัญชีเนี่ย ต้องเปิดขั้นต่ำจำนวนเท่าไหร่นะครับต้องเปิดขั้นต่ำจำนวนเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าจะเป็นทาง YouTube ก็ได้พิมพ์ชื่อรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านแล้วก็ส่งคำตอบทาง Inbox ได้เลยนะครับ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่ห้าเดือนมีนาคมเมื่อวานนี้ เป็นผู้โชคดีจากจังหวัดนนทบุรีนะครับขอแสดงความยินดีกับคุณนิพนธ์พุ่มเวียงนะครับขอแสดงความยินดีด้วยเอาละครับช่วงนี้ครับเราพูดคุยกับคุณพิพัฒน์ยอดพฤติการนะครับประธานสถาบันไทยพัฒน์เรื่องราวของการพัฒนา อี เอส จี Rating สู่ อี เอส จี ขั้นพรีเมียมจะเป็นอย่างไรที่มาที่ไปตรงนี้ตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณพิพัฒน์ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณพิรพัฒน์ครับ
ครับครับถามเป็นความรู้ก่อนนะฮะ อี เอส จี Rating นี่คืออะไรฮะ
เป็นการจัดระดับปกติเวลาที่เราต้องการจะดูคุณภาพของบริษัทที่เราจะไปลงทุนหรือจะไปติดต่อการค้าขายด้วยนะครับ
ครับ
ประเด็น ปัจจุบันนี้เขาจะมีการดูว่านอกเหนือจากประสิทธิภาพในการทำธุรกิจในเชิงของเขาเรียกอะไรเม็ดเงินหรือผลประกอบการแล้วเนี่ย
ฮะ
เขาก็ยังจะดูด้วยว่าบริษัทนั้นเนี่ยมันมีเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมเรื่องของการดูแลสังคมหรือเรื่องของการกำกับดูแลกิจการที่ดีอย่างไรซึ่งมันจะรวมในคำว่า อี เอส จี นะเพราะว่า E มันย่อมาจาก
ครับ
Environment S มันย่อมาจาก Social แล้วก็ G มันย่อมาจาก Governance นะครับ
ครับ
ซึ่งก็แปลเป็นภาษาไทยก็คือตัวสิ่งแวดล้อมสังคมแล้วก็ธรรมาภิบาลนี่แหละครับ
อืม
ทีนี้ตัว rating เนี่ยมันคล้ายๆกับเกรดหรือคะแนนเทียบง่ายๆก็เหมือนกับตอนเราเรียนหนังสือเนี่ยเราจะได้เกรด A B C D ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ฮะ
เพื่อนก็อาจจะได้ A เหมือนกันแต่เราไม่รู้ว่า A ของเพื่อนกับ A ของเราเนี่ยเอ๊ะ
อะไรมันดีกว่ากัน
ตกลงแล้ว อันไหนไม่ดีกว่ากันใช่ไหมครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นตัว rating เนี่ยก็เลยมีการยกระดับมาเป็นตัวที่เรียกว่าพรีเมียมก็คือการ
ครับ
ใช้วิธีการคำนวณในเชิงปริมาณมาเสริมการจัดเรตติ้งนั่นเองครับ
อืมครับคือมันให้มันละเอียดย่อยมากขึ้นใช่ไหมฮะมันก็จัดการจัดไออันดับเครดิตไปที่ก็มี triple A มี A สองตัว A สามตัวมี A บวกอะไรพวกนี้คล้ายๆกันไหมฮะ
อ่าคล้ายๆอย่างนั้นเหมือนถ้าเราคุ้นกันนะเหมือนตอนเราซื้อหุ้นกู้ใช่ไหมครับก็จะบอกว่าอ่าหุ้นตัวนี้
อ๋อ อ่า
เอ เอ นะ
อ่าเกรดเท่าไหร่เครดิตเท่าไหร่อืม
นี่ประเด็นก็คือว่าอ่าอ่าใช่ประเด็นก็คือว่าทั้งทั้งบริษัท A และบริษัท B สมมตินะฮะได้เอ
ครับครับ
เอ เท่ากันเนี่ย
ครับ
เอ๊ะแล้วเราจะรู้ได้ไงตัวไหนมันมัน perform ดีกว่าเพราะว่าเกรดเดียวกันใช่ไหมครับ
อ๋อครับ
อ่าเพราะฉะนั้นมันก็จะมีการคำนวณเชิงลึกเข้าไปเสริมว่าเออถึงแม้จะ เอ เอ เดียวกันเนี่ยแต่ถ้ามีเครื่องมือหรือตัวเลขอะไรบางตัวที่บ่งชี้ว่า
อ๋อ
บริษัท A น่าจะดีกว่าบริษัท B หรือบริษัท B น่าจะดีกว่าบริษัท
ฮะ
A เป็นต้นครับผมตัวนี้แหละครับเราก็เรียกว่าเป็นอี
ครับลงรายละเอียดมากขึ้นอืม
เอส จี Premium ครับผม
ครับทุกวันนี้ อี เอส จี Rating เนี่ยเราจัดเราจัดรูปแบบของของการตัดเกรดยังไงฮะ
เอ่อต้องขึ้นอยู่กับแต่ละสำนักเลยนะครับก็ต้องเรียนว่าวันนี้เนี่ยทั่วโลกเนี่ยมีสำนักจัดเรตติ้งเนี่ยน่าจะเป็นพันแห่งครับ
อ๋อ โอ้โห
ซึ่งเนื่องจากว่าในวงการเรตติ้งเนี่ยมันมันไม่ได้มีเขาเรียกความถูกผิดนะฮะเพราะว่าอย่างสมมติคุณพิรพัฒน์อาจจะ
ฮะ
pro เรื่องสิ่งแวดล้อม
อ่าอ่าครับ
เพราะฉะนั้นการให้เรตติ้ง อี เอส จี เนี่ยก็อาจจะให้น้ำหนักในเรื่องของสิ่งแวดล้อมมาก
อืม
ในขณะที่ผมเองอาจจะทำงานทางด้านสังคมเพราะฉะนั้นผมอาจจะไปดูคะแนนทางด้านชุมชนแยะหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเกณฑ์ที่ให้มันก็จะต่างกันน้ำหนักที่เราใส่ลงไปมันก็อาจจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นไอ้เรตติ้งแต่ละที่ที่ออกมาเนี่ยมันก็อาจจะเทียบเคียงกันได้ค่อนข้างลำบากเหมือนกันครับผม
ฮะ ครับ อืมครับแสดงว่าถ้าเราจะเลือกเอามาใช้ประโยชน์เนี่ยมันก็ต้องดูตามวัตถุประสงค์แล้วก็ดูตามตัวชี้วัดเขาด้วยสิฮะ
ถูกครับก็ปกติปัจจุบันนี้ที่เขาจะดูเนี่ยก็จะดูว่านอกเหนือจากวิธีการหรือเกณฑ์วิธีที่เขาจะเรียกว่าเป็น methodology นะครับในการ
ครับ
จัดระดับแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องไปดูที่มาของสำนักงานที่จัดระดับด้วย
อืม
ว่าเขาเข้ามาจากบริบทไหนนะครับ
ครับ
ทาง area สิ่งแวดล้อมเป็นหลักหรือสิ่งสังคมหรืออะไรต่างๆมันก็จะช่วยทำให้เราสะท้อนให้เห็นว่าอ๋อสำนักจัดระดับแห่งนี้นะเขาเขาอาจจะ
อืม
pro เรื่องนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง keep in mind ว่าเวลาดูเรตติ้งขององค์กรเนี่ยก็ก็อาจจะต้องมองในในแง่นี้เป็นพิเศษอะไรอย่างนี้
ฮะฮะครับพอพอจะยกตัวอย่างได้ไหมฮะคุณพิพัฒน์ฮะ
ครับใช่ ใช่ครับเอ่อได้ครับคือสมมติถ้าผมต้องการจะดูเรื่องประเด็นโซเชียลนะครับ
โซเชียลอืม
เอ่อเอ่อซึ่งใช่ครับตัว
S นะฮะ
S เนี่ยประเด็นนี้มันก็จะมีที่มาว่าเราอาจจะต้องไปดูเรื่องสิทธิมนุษยชน เรื่องของการใช้แรงงานนะครับเรื่องของการดูแลรักษาชุมชนที่อาจจะมีการประกอบการไปกระทบนะครับอันนี้คือมุมโซเชียลนะครับ
ครับ ครับ อืม
ซึ่งถ้าเกิดผม pro แบบนี้ผมบอกว่าโอ้สิทธิมนุษยชนให้น้ำหนักคะแนนเต็มเลยนะครับ
อ่า
การใช้แรงงานให้น้ำหนักคะแนนเต็มเลยนะครับแต่พอไปดูอีกสำนักหนึ่งอาจจะบอกว่าเฮ้ยวันนี้ climate change มาแรงเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องคาร์บอนเรื่องการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยเขาให้น้ำหนักมากกว่าในเรื่องของสิทธิมนุษยชนนะครับอันนี้มันก็จะเริ่มทำให้ตัวผลหรือระดับมันมีความแตกต่างกันแล้วเพราะว่าข้อมูลหรือน้ำหนักที่ใช้มันไม่เท่ากันถูกไหมครับ
ครับ อืม เอาอย่างนี้เวลาจะไปอ่านก็ต้องมีปลอประชิมลิขิตด้วยนะฮะอาจารย์
ใช่ใช่ใช่ก็เป็นเป็นความยากของผู้ใช้ข้อมูลทีเดียวเหมือนกันตอนนี้นะครับ
<laughs> ทิ้งท้ายนิดนึง
แล้วอันนี้แค่พูดในฝั่งสำนักประเมินนะครับจริงในฝั่งบริษัทเองก็มีความต่างในเรื่องของบริบทธุรกิจเหมือนกัน
ฮ่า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  ครับ
อย่างถ้าคุณวิรพัฒน์ทำธุรกิจเป็นโรงงานผลิตมี การปล่อยน้ำเสียอากาศเสียของเสียแน่นอนว่าไอ้ประเด็นสิ่งแวดล้อมมันก็อาจจะโผล่ขึ้นมาเยอะหน่อยใช่ไหมผลกระทบมันก็เยอะหน่อยแต่พอไปเป็นธุรกิจสถาบันการเงินอย่างเงี้ย
ครับ
ประเด็นเรื่องน้ำเสียอากาศเสียของเสียอาจจะน้อยลงเพราะฉะนั้นมันอาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการต้องเก็บความลับข้อมูลการรักษาความเป็นส่วนตัวของข้อมูลลูกค้าเพราะว่าเรื่องของธนาคารมันอาจจะมีความสุ่มเสี่ยงแล้วก็เซนซิทีฟกับเรื่องข้อมูลมากกว่าเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่า
น้อยลงอืม ครับ
แม้กระทั่งเกณฑ์ประเมินเดียวกันแต่พอไปจับกับบริษัทที่อยู่ต่างสาขาต่างอุตสาหกรรมกันเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้สะท้อนความเป็นจริงเท่าไหร่ของกิจการเพราะฉะนั้น
อืม
วิธีการของการประเมินตอนนี้มันค่อนข้างที่จะซับซ้อนพอสมควรนะครับมันต้องดูตั้งแต่บริบทอุตสาหกรรมต้องดูตั้งแต่ลักษณะของธุรกิจนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ดูด้วยว่าน้ำหนักที่เราอยากจะให้คะแนนเป็นด้าน E มากกว่าด้าน S มากกว่าหรือด้าน G มากกว่านะครับ
ฮะเอ๊ะแต่แต่ถ้าเกิดมองในแง่ดีมันก็ละเอียดดีเหมือนกันฮะพูดถึงว่า
ถ้าคนใช้ข้อมูลได้แล้วก็รู้ว่าตัวนี้มันมีเจตนารมณ์เพื่อสะท้อนอะไรเนี่ยโอ้โหผมว่าเราจะสามารถใช้ประโยชน์จากข้อมูล
ครับ
อี เอส จี ได้เยอะเลยนะครับ
อืมครับอันนี้ถ้า
เพราะทุกวันนี้
ฮะ
เวลาเราดูข้อมูลทางการเงินเนี่ยมันก็จะสะท้อนข้อมูลผลงานอดีตถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เราไม่รู้เลยว่าในอนาคตเนี่ยมันมันมีตัวเลขอะไรบ้างที่มันจะส่งผลที่เป็นเขาเรียกตัวตัวแปรต้น
อ่าอ่าครับตัวแปรต้น
การที่จะบอกว่าราคาหุ้นจะเพิ่มหรือกำไรจะเพิ่มเท่าไหร่ยังไงซึ่งข้อมูล อี เอส จี เลยจะเป็นตัวที่บ่งชี้ได้ประมาณหนึ่ง
ผมก็กำลังหลับตานึกภาพอย่างนี้คุณพิพัฒน์ว่าเอาล่ะเราอาจจะเป็นนักลงทุนนะครับที่ลงทุนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยแล้วไอ้ตัวชี้วัดที่เรียกว่า อี เอส จี Rating เนี่ยถ้าเกิดเอาไปประกบกับกิจการของบริษัทบริษัทหนึ่งแล้วบังเอิญเราชอบเรารู้สึกว่าเออเราชอบให้น้ำหนักในเรื่องของสังคมมากๆเนี่ยเราอาจจะไปลงทุนในบริษัทนั้นก็ได้ใช่ไหมฮะ
ครับ ถูกต้องเลยครับผมคืออี
อ๋อ
เอส จี Rating เนี่ยจะช่วยในแง่ที่ผู้ลงทุนคนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าเขาเองจะต้องเอาเม็ดเงินลงทุนของเขาเนี่ยไปทำยังไงถึงสร้างผลกระทบทางบวกให้กับโลกกับสังคมกับสิ่งแวดล้อมด้วยใช่ไหมครับ
ครับครับครับ ครับ
เพราะฉะนั้นตัว Rating เนี่ยจะช่วยได้แน่นอนในแง่ในแง่ของการเลือกหุ้นซึ่งปัจจุบันเนี่ยตลาดหลักทรัพย์ก็มีการคัดเลือกหุ้นที่มี อี เอส จี Rating ที่ดีประมาณสักสองร้อยตัวนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็จะมีกองทุนประเภทที่ใส่ใจในเรื่องของ อี เอส จี ผู้ลงทุนที่ใส่ใจในเรื่องสิ่งแวดล้อมสังคมนวัตวิบาลก็ไปลงทุนในหุ้นเหล่านี้ได้ครับ
ครับ ครับ
แต่อย่างที่ผมบอกว่าพอมันมีเรตติ้งแล้วเนี่ย คนก็จะลงในหุ้นเหล่านี้ทั้งหมดนะครับแต่พอ
อืม
ลงไปปุ๊บบางผู้ลงทุนที่มีความละเอียดมากกว่ามีความประณีตมากกว่าเขาจะถามว่าเออฉันลงในหุ้น เอ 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 แล้วนะครับ มีอยู่สิบตัวฉันอยากจะรู้ว่า เอ เอ สิบตัวในตัวไหนมัน perform ดีกว่ากันมันก็ต้องมีเครื่องมือเพิ่มเติมนะตัว
อืม
อี เอส จี Premium ก็จะมาตอบโจทย์
อ่าทีนี้พรีเมียมคืออะไรฮะเราต่อไปเลย
ครับ
<laughs> ต่อยอดยังไงฮะ
พรีเมียมก็ถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือเป็นส่วนล้ำหรืออะไรที่มันล้ำค่ามีราคาใช่ไหมครับ
อ่าฮะ ครับ
มันจะตรงข้ามกับคำว่า discount หรือด้อยค่าอย่างเวลาเราลงลงหุ้นซื้อหุ้นในตลาดสักตัวหนึ่งราคาร้อยบาทเนี่ย
อืม
วันรุ่งขึ้นหรือสัปดาห์หน้าลงมาเหลือเก้าสิบบาทเราก็บอกอันนี้หุ้น discount อันนี้อาจจะ
ฮะฮะ
ราคามันด้อยลงนะครับ
ครับ
พรีเมียมก็คือในฝั่งตรงข้ามก็คือว่าเราลงวันนี้ร้อยบาทสัปดาห์หน้าขึ้นไปร้อยสิบ สิบบาทนี้เราเรียก capital gain เป็นส่วนล้ำหรือพรีเมียมนั่นเองนะครับทีนี้ประเด็นก็คือว่า
อืม
ผมอาจจะเป็นผู้ลงทุนที่ใส่ใจในเรื่องสิ่งแวดล้อมผมก็จะบอกว่าเอ๊ะทำยังไงผมถึงจะรู้ว่าบริษัทที่จะไปลงทุนเนี่ยเขาทำเรื่อง อี เอส จี ได้ดี
ครับ
มันก็สามารถจะดูได้จากพรีเมียมตัวนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าบริษัท A มี อี เอส จี Premium อยู่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
เทียบกับบริษัท B ซึ่งอาจจะมี อี เอส จี Premium อยู่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็หมายความว่าในมูลค่าการลงทุนร้อยบาทที่ผมลงไปเนี่ย บริษัท A เนี่ยจะมีส่วนล้ำหรือพรีเมียมหกบาทในขณะที่บริษัท B อยู่แค่สี่บาทนะครับผมก็ใช้ตัวเลขนี่แหละบอกว่าเอ๊ะถ้าร้อยบาทเท่ากันเนี่ยถ้าผมลงในบริษัท A เนี่ย ผมจะเอาเงินของผมเนี่ยไปเสริมให้บริษัท A ทำงานเรื่อง อี เอส จี ได้ดีกว่าแล้วผมก็จะได้ผลตอบแทนจากการลงทุนมากกว่าเพราะว่าพรีเมียมมันมากกว่าบริษัท
ครับ
B อันนี้คือวิธีการคำนวณวิธีการคิดวิธีการใช้ตัว อี เอส จี Premium
ครับ โอ้โหแต่มองดูแล้วถ้าเป็น อี เอส จี Rating ธรรมดานี่ยังมีตั้งเป็นพันบริษัทใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดเป็นพรีเมียมจะไม่ยิ่งกว่านี้อ่ะ
อ๋อจริงๆตัวเลขพรีเมียมอย่างที่เมื่อกี้เรียนว่าถ้าสมมติเรามองตัว อี เอส จี Rating เป็นเกรด A B C D ใช่ไหมครับ
ครับ
ตัวพรีเมียมเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่สกอร์ที่เป็นคะแนนแต่เป็นตัวเลขที่เป็นตัวเงินเลยครับ
ตัวเสริม อืม
เอ่อคือเราเอาตัวเลขที่มาจากงบการเงินมาใช้คำนวณยกตัวอย่างเช่นในด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยเอ่อมันเนื่องจากมันเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนการป้องกันการดูแลการรักษาสิ่งแวดล้อมใช่ไหมครับ
ครับ
เราก็จะใช้ตัวเลขที่บริษัทเนี่ยไปลงทุนในด้านสิ่งแวดล้อมเราเรียก
อืม
Green Investment นะครับซึ่งตัวเลขนี้มันก็จะบอกว่าเออคุณไปดูทางด้านของเวสเท่าไหร่เรื่องการดูแลของเสียการป้องกันเรื่องของมลภาวะเท่าไหร่เป็นเป็นงบที่มันออกมาจากตัวงบการเงินได้เลยครับ
ครับ อ๋อเราจะเห็นได้เลยอืม
อ่าหรืออย่างตัว S Social เนี่ยเราบอกว่า stakeholder value ที่คุณให้กับสังคมรอบข้างอย่างเช่นเงินเดือนพนักงานนะครับอย่างเช่นตัวดอกเบี้ยที่จ่ายให้กับเขาเรียก เจ้าของเงินนะครับหรือว่าภาษีที่จ่ายรัฐบาลแล้วก็เงินบริจาคที่จ่ายให้ชุมชนตัวเลขตัวนี้เท่าไหร่นะครับเราก็มาคำนวณรวมเป็นตัวเงินที่มีหน่วยเป็นบาทนะครับ
ครับ
ส่วนในแง่ของ G เนี่ยก็เป็นเรื่องของการดูแลกิจการเป็น business conduct เราก็จะใช้ตัวเลขที่เป็นเรื่องของ
อืม
retain profit หรือกำไรสะสมมามาคำนวณพอมันเป็นตัวเลขเงินบาทปุ๊บเนี่ยมันเห็นเลยว่าถ้า
ฮะ
อี เอส จี Premium สูงสิ่งที่บริษัททำมันจะ contribute กลับไปยังสิ่งสิ่งแวดล้อมสังคมได้มากกว่าบริษัทที่มี
ครับ
อี เอส จี Premium ต่ำครับผม
โอ้โหนี่ทำให้เอ่อช่วยกันดูแลโลกได้เป็นอย่างดีเลยนะฮะคุณพิพัฒน์ฮะเพราะถ้าเกิดบริษัทไหนไม่ทำนี่มันก็นะเหนื่อยเหมือนกันนะ
ฮะมัน ใช่ คือทุกวันนี้เนี่ยมันมีแต่เชิงคุณภาพเชิงบรรยายพรรณนาใช่ไหมครับบริษัทนี้ก็จะบอกว่าโอ๊ยผมทำอย่างนู้นอย่างนี้ดียังไงนะครับ
ครับ
แต่มันวัดกันไม่ได้พอมันมีตัวเลขที่เป็นตัวเลขทางการเงิน
อืม
แล้วมันสามารถจะตรวจสอบย้อนกลับได้ ว่าไอ้ที่พูดมาเนี่ยจริงหรือเปล่า เราก็ยันกันที่ตัวเลขทางการเงิน
ครับ
ก็สามารถที่จะตรวจสอบอะไรได้ทำให้มีความน่าเชื่อถือยิ่งขึ้นครับผม
อืมครับเอ่อ อี เอส จี Premium เริ่มยังฮะ
จริงๆเริ่มแล้วครับ เราก็เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเมื่อปลายเดือนที่แล้วทีนี้ระยะในการให้ให้ข้อมูลเนี่ยเราก็คงอาจจะเริ่มจากผู้ลงทุนประเภทสถาบันก่อนนะครับเพื่อให้เขาสามารถจะเอาข้อมูลไปใช้แล้วก็ให้
ครับ ครับ
feedback กลับ เข้ามากับเราได้ด้วยนะครับแล้วหลังจากนั้นถ้าตัวข้อมูลมันมีความเขาเรียกคงคงตัวเมื่อไหร่นะครับเราก็สามารถที่จะเปิดให้กับผู้ลงทุนที่เป็นรายย่อยหรือเป็นผู้ลงทุนทั่วไปได้ในอนาคตต่อไปครับ
ครับ อ่าแล้วผมต้องเตรียมตัวยังไงเนี่ย
จริงๆแล้วฝั่งผู้ลงทุนไม่ต้องเตรียมอะไรนะครับ ก็เหมือนกับว่า เราเวลานี้เราลงทุนด้วยบทวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์หรือโบรกเกอร์เราลงทุนด้วยการไปศึกษาข้อมูลทางการเงินใช่ไหมครับ
ครับ
ในอนาคตก็จะมีตัวตัวเลขหรือค่า อี เอส จี Premium เพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งให้เราสามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ประกอบการลงทุนได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็จะดูได้อย่างไม่ไม่ซับซ้อนเพราะว่ามันเป็นตัวตัวตัวเปรียบเทียบในเชิงร้อยละหรือในเชิงเปอร์เซ็นต์ถ้าบริษัทไหนมีพรีเมียมมากก็หมายความว่าบริษัทนั้นเนี่ย
อืม
contribute ในเรื่องของ อี เอส จี ได้ได้มากกว่าบริษัทอื่น เพราะฉะนั้นเงินลงทุนที่เราลงไปมันก็จะไปเสริมการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมการดูแลโลกอะไรได้ดีกว่าบริษัทที่ที่ที่ไม่มีเรื่อง อี เอส จี Premium เท่าไหร่นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นในฝั่งผู้ลงทุนเนี่ยใช้เครื่องมือนี้ง่ายมากนะครับเพราะเป็นข้อมูลนำเข้าสำหรับประกอบการที่จะตัดสินใจลงทุนแต่สำหรับบริษัทที่เราจะเข้าไปลงทุนเนี่ยอันนี้เขาต้องปรับตัวแล้ว
อืม
เขาก็ต้องพยายามจะเปิดเผยข้อมูลในเรื่องของ Green Investment นะฮะในมิติ E ในเรื่องของ Social นะครับในมิติที่เป็นสังคมนะครับเพื่ออะไรเพื่อให้เราสามารถที่จะมีข้อมูลในการคำนวณมูลค่าได้อย่างแม่นยำแล้วก็
ครับ
ใกล้เคียงความจริงมากขึ้นนะครับเพราะทุกวันนี้บางบริษัทอาจจะไม่ได้เปิดเปิดไม่ตรงนะครับการดึงข้อมูลก็อาจจะไปดึงเอาข้อมูลที่เป็นตัวเลขที่มีการเขาเรียกอะไร คำนวณกันนะครับอาจจะเป็นข้อมูลทางอ้อมซึ่งมันอาจจะไม่ใช่ข้อมูลทางตรงสำหรับรายการแต่ละรายการมันก็จะมีการปรับปรุงพัฒนาต่อไปเรื่อยๆเป็นลำดับครับ
อืม ครับอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวคงได้เห็นตัวตนที่เป็นว่านานไหมฮะกว่าที่มันจะ stable คุณพิพัฒน์
ผมคิดว่าเนื่องจากข้อมูลเราจะเก็บเป็นข้อมูลรายรายปีงบประมาณเพราะฉะนั้นเราก็จะดูตั้งแต่ย้อนหลังสักปีสองปีสามปีถ้ามาได้สามปีแล้วมันมีข้อมูลที่มันสะท้อนการเปรียบเทียบในเชิงสัมผัสได้เนี่ยผมว่าเนี่ยก็ก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้ในในทางปฏิบัติครับผม
อ๋อ ครับ ฮะระหว่างนี้ก็เรียนรู้ไปก่อนนะฮะเดี๋ยวคงมีอะไรออกมา
ครับ
จะมีอะไรต่อยอดจากพรีเมียมอีกไหมฮะ
ได้แล้วเดี๋ยวผมจะเอามาเล่าให้ฟังในรายการครับผม
ได้ได้ได้ขอบพระคุณนะครับวันนี้ครับขอบพระคุณมากครับ
ครับยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณพิพัฒน์ยอดพฤติการนะครับประธานสถาบันไทยพัฒน์เรื่องราวของ อี เอส จี Premium นะครับเดิมเนี่ยเป็น อี เอส จี Rating ผมเข้าใจว่าใช้เวลาอยู่พอสมควรเลยนะครับระยะเวลานานพอสมควรกว่าที่จะตกผลึกแล้วก็กลายเป็นเรตติ้งออกมาเป็นตัววัดคือในตัวเรตติ้งเนี่ยมันจะมีตัวชี้วัดอยู่อย่างเช่นตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามตัวที่หนึ่งนี่ก็จะแยกไปเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม แล้วก็ให้คะแนนกันมาแล้วก็มา เข้าสูตรคำนวณออกมาเป็นเรตติ้งเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นพรีเมียมเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นสำหรับผู้บริโภคที่จะตัดสินใจว่าควรจะไปลงทุนในบริษัทเหล่านี้หรือไม่อย่างไรรวมถึงเรื่องความน่าเชื่อถือของบริษัทต่างๆด้วยนะครับ เอาละครับนี่เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงรู้กินรู้ใช้เรื่องราวของคลังจุลินทรีย์ ไบโอเทคเขาบอกว่าเรามีคลังจุลินทรีย์เป็นระดับนำของอาเซียนเลยทีเดียวนะครับซึ่งสามารถตอบโจทย์งานวิจัยแล้วก็งานอุตสาหกรรมได้เป็นอย่างไรพูดคุยกับคุณชาญวิทย์สุริยะฉัตรกุลหัวหน้าทีมวิจัยความหลากหลายและการใช้ประโยชน์จุลินทรีย์ศูนย์ชีววัสดุประเทศไทยหรือว่า ที บี อาร์ ซี Biotech นะครับในช่วงรู้กินรู้ใช้ ส่วนคำถามวันนี้ครับ ถามคุณผู้ฟังว่า เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินนะครับมีอยู่สองประเภทด้วยกันคือประเภทเก้าเดือนและก็ประเภทสี่เดือน ถ้าเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษประเภทเก้าเดือนเนี่ยนะครับธนาคารจะให้ดอกเบี้ย ร้อยละ หนึ่งจุดหกหนึ่ง ต่อปีส่วนเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสี่เดือนจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ หนึ่งจุดสามหก ต่อปีคำถามคือว่าการเปิดบัญชีเนี่ยต้องเปิดบัญชีขั้นต่ำเป็นจำนวนเท่าไหร่ ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้พิมพ์ชื่อรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ